มาตรฐานลิเกไทย ตลกฟันไม่เหลือเจือ ลูกจอ จากจังหวัดชัยนาท ภูมิใจนำความสนุกสนานมาฝากพระคุณท่าน ทุกๆคนครับ
เฮ้ ฮัดเชย
เฮ้ยฮัทชะ เจือ ลูกจอแสดงนะจ้า
เฮ้ จ้า
จ้า จ้า จ้า จ้าจ้า มาตรฐานลิเกไทยจากจังหวัดชัยนาทจ้าแม่จ๋า
เฮ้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  ว้าว ฮิ
เฮ้
ฮะแน่ ลิเกแสดงแล้วจ้าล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 า
ลา
ตามตำรับเรียนรู้ว่าไอ้ครูก่อนขอยอก่อนขึ้นพนมก้มเกศาน้อมคำนับกับครูที่บูชาตามตำราสืบสานแต่บางบัน
ลูกบูชาบูชาลูกบูชาลูกบูชาบูชาลูกบูชา
องค์พิฆเนศนเรศวรควรกราบเท้าเทพเจ้าผู้ชราใจอาถรรพ์มีพระเศียรเป็นพุทธาปัญญาชาญปาฏิหาริย์ฤทธิมีสี่กลอ
ลูกบูชาบูชาลูกบูชาลูกบูชาบูชาลูกบูชา
พระพยากฏนาเนื้อก็เรืองฤทธิ์เริ่มคิดนาฏศิลป์มาสั่งสอนพระประสดพยาสดสร้างบทกระละละลอนโคนละครสอนรำเป็นตำรา
ลูกบูชาบูชาลูกบูชาลูกบูชาบูชาลูกบูชา
องค์ปู่เพชรรู้กันก็ชาลิตเริ่มคิดเพลงไว้ศึกษา เครื่องสังคีดีสี ปีชวารัมมนากองโพนตะโพนไทย
ลูกบูชาบูชาลูกบูชาลูกบูชาบูชาลูกบูชา
เดิมลิเกเฮฮามาจากแขก
เฮ้
เดิมลิเกเฮฮามาจากแขก
เฮ้
ใครเห็นแปลกนำมาแปลงคิดแก้ไข มาเป็นศาสตร์นาฏศิลป์รับปินไทยเริ่มที่ลายออกที่แรกแค่ทุกทีถ้าเฮเฮมาชมลิเกเล่นดีดี ว้าว
หนุ่มบ้านนอก สุขนัก พ่อแม่นั้นรัก ตามใจ มีความสุข สดใส ผมสุขสบาย เหลือเกิน พ่อแม่นั้นรัก ตามใจ ผมสุขสบาย มีเงิน <laughs> ไม่มีใครไม่รู้จักฉัน ชักชวาน แม้แต่พ่อ และแม่ ทุกคนต่างรู้จักดีภายในหมู่บ้านแห่งนี้ แต่เป็นเพราะด้วยว่า ฐานะของข้าเอง นั้นมันอยู่ในปานกลาง ไอ้การที่ว่าเรา จะไปสื่อสารกับใครนั้น มันก็ต้องมีค่าเงิน รักผู้หญิงอยู่คนหนึ่งแต่ตอนนี้ เราได้เสียกันแล้ว ไม่มีใครล่วงรู้ แม้แต่ครอบครัวฝั่งฉัน และก็ฝั่งซ้ายสุนี วันนี้เป็นไงไปกัน เพราะว่าได้ข่าวมาว่า สายสุนี ไปแอบมั่นหมายกับชาย ต่างแคว้น หรือต่างหมู่บ้าน ที่ใครๆต่างล่ำลือกัน อยากจะรู้นักว่า จะเป็นดังที่คำเขาพูดกันหรือเปล่า จะไปหาสายสุนี ไปเค้นความจริงกับเธอ ห่างเอ่ยตั้งใจ ห่างเอ่ยมีอุทา เออเออ เออดังตั้งใจ สายสุนี พี่จะไปหาเจ้า
ออกหน้าทีวีต้องมีลวดลายดาวยั่ว ตัวไม่ใหญ่ ใจถึง ลีลาการเต้น ต้องเล่นให้ตึงดื้อมาดำมาดูนะดึงใช้ได้ กราบขออภัยโปรดเข้าใจสักนิด ตัวเล็กมีฤทธิ์ออกรถ นี่เรื่องผัวใคร หนูได้ทั้งหมดแต่นอกเรื่องของงด ไม่มักง่ายสร้างความสุขสันต์ให้ท่านหายแสงและสร้างความสุขสันต์ให้ท่านหายแสง เล่นกันให้เจ๋งถูกใจ กลุ้มใจจริงๆเลยสายสุนีเนี่ยเหมือนจะมีความสุขแต่ ทำไมก็ไม่รู้ผัวก็จะมาผู้มั่นก็จะต้องแต่งคุณพ่อนะคุณพ่อมั่นหมายกันไม่ได้ธรรมดาซะด้วยทรัพย์สินทั้งสองฝ่ายถ้าหากว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดบิดผิว ฝ่ายนั้นจะต้องล้มละลาย เพราะฉะนั้นแล้วคนที่หนักใจที่สุดคือฉัน ถ้าชัชวานะรู้เรื่องนี้แล้วก็สงสารก็สงสารไม่รู้จะทำยังไงอะ <laughs> บ้าหรือไงเดี๋ยวสิอะไรก็ไม่รู้หิวโหยมาจากไหนเนี่ยพ่อคุณ
อะไรกันเล่า
เธอเป็นอะไรของเธอเนี่ยอายเข้ามาไม่
ของมันเคยเคยอ่ะ
ถ้าหากว่าใครมาเห็นจะทำยังไงถ้าคนรับใช้มาเห็นแล้วโทรไปฟ้องคุณพ่อจบเลย
ใครจะเห็นก็ช่างเขา เล่ารักกัน ใครๆก็รู้กันอยู่
รู้แล้วล่ะนะอุ้ย อุ้ยนี่ใจเย็นๆสิพ่อคุณ
แบบอย่างเงี้ยชอบเหลือเกิน
ชอบไงหุ่นแบบเนี้ย
ชอบอะไร
ไม่เคยเจอสิท่า
ถ้าอย่างนี้จะยกให้ปิวเชียว
ให้มันจริงเถอะนะ
สายสุนี
เธอมาได้ยังไง
ที่มาหาวันนี้นะ พี่ไม่สบายใจ ชาวบ้านติดฉินนินทากัน พูดกันเข้าหูพ่อพี่แม่พี่ได้รับรู้กันทั่วเลยว่า มีคนมากมี เป็นผู้ดี มีทรัพย์มีเงินมากกว่าพี่ เป็นโข จะมามั่นเจ้า
เธอรู้เรื่องมึงยี่เหรอ
ดูสิ พี่อุตส่าห์จองมาตั้งนานแล้ว อย่างนี้ มันจะแยกพี่อีกโถพระเจ้า
ใจเย็นๆใจเย็นๆมันเป็นธรรมดาของสวยงามนะก็ย่อมที่จะมีแต่คนหมายปองใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะวาน
ตอนนี้ ไม่มีใครอยู่ เงียบสนิท
ทำไมจะทำอะไร
อะไร
เอ็งจะทำอะไรเขาอะ
ของมันเคยๆนะ
แหม ไม่เคยมันกันเลยมั้ง
นิดนึงนะ
อ่ะอ่ะ อ่ะ
ตอนนี้ไม่มีใครอยู่ เรา มาลำลึก สิ่งเก่าๆกันดีกว่า
แหม
ของมันเคยเคย น้องข้า
ปากหวานจริงๆเลย หอมแม่งเหรอหอมแม่งเหรอ
หอมมิ่งสิ
โอ้ย ใจเย็นๆ
พูดจริงเธอจ๋า คนสวย พี่ขอพูด น้องด้วย จากใจ คนสวย แก้มใส
บอกชัดทวารยอดชู ยังรักเธออยู่ หัวจาง ใช่จะเหนียวแน่น เป็นที่มา ฟังเมียนี่ว่า กล่าวไว้
ผัวจะสะกิด เหมือนแต่ก่อน
ทำไมอ่ะ จะทำอะไร
มามาไปนอน ข้างใน ข้างใน
ไปก็ไป
แห่งนสถาน บ้าน เศรษฐี เงินทองมา กมี เรือประมาณ ไม่เคย เลยรัก นามพระไพศาล ช่างสุข สำราญมากราย สมเป็นเศรษฐี มี เงินเป็นล้าน ชีวิตเมื่อเบิกบาน สบาย
ในนามโกศล คนรับใช้ อยู่กับเจ้านาย ของข้า คอยตรวจดู ราคา วัดฟัง ว่าจาง แจกจ่าย อนาคต และวาสนา ผมนี้ยังไม่กล้า ทำนาย
เจ้าโกศล
ครับท่าน
คนสนิทของฉันคุณพระไพศาลณบัดนี้ ฉันเป็นเศรษฐี ที่ออกเงินกู้ ทั่วราชอาณาจักร มีใครมั่งเรา ที่ยังไม่ส่งดอกส่งต้นให้กับฉันคุณพระไพศาล
ทุกทุกบ้าน ได้ส่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านเศรษฐีแต่มีอีกหลังคาเดียวเท่านั้น ก็คือบ้านของยายขาย อยู่หลังบ้านเรานี่เองครับท่านเศรษฐี
บ้านของยายคายเหรอวะ ไอ้โกศล
ครับท่าน
ฟังคำกูคุณพระไพศาลให้ดี มึงรีบไปบ้านของยายคาย ไปเก็บดอกเบี้ย ทั้งต้นทั้งดอกกลับมาให้ได้ ถ้าไม่มีอะไรติดไม้ติดมือ มึงไม่ต้องกลับมา
ตกลงปองใจ เออเอยไม่อยู่ช้า ตั้งใจดังเจรจาเออเออเอย จะรีบไป ฟังคำท่านเศรษฐีให้ฉันไอ้โกศล ไปทวงหนี้ถ้าเกิดไม่ทำ เงินเดือนฉันหมดแน่ ตัวเราครั้งนี้เออเอยจะรีบไป ฟังคำเจ้านายเออเออเอยไม่อยู่ช้า ต้องรีบไปดีวะ เหมือน คนป่า แสนเปิ่น บางครั้ง ต้องเดิน อยู่ในป่า ไม่มี ทั้งคลัง สินค้า มีแต่ทุ่งนา กลางวัดเวิง ไม่มีตึก ที่ปลูกติดติด ผมไม่มีมิตร มุ่งหมาย ถ้าไม่มีแบงค์ หลายใบ คงไม่มีใคร มาเบิ่ง ไม่เคยเอาหน้า ออกไปชะโงก ได้พบ กับโลก บันเทิง ผมนามว่าแค้วครับ มีแม่ชื่อว่าแม่เครือ และยังมีน้องสาวอยู่อีกหนึ่งคน น้องสาวของผม ตอนนี้ อยู่ที่บ้านนอก ถ้าหากแม้ว่าวันหนึ่งวันใด น้องสาวของผม ทำไม่ดีแล้วก็ ผมคนนี้แหละจะต้องตักเตือนน้องสาวของผม ผมไม่แค้วผู้นี้ หวังทุกสิ่งทุกอย่างอยากให้น้องได้ดิบได้ดี และที่สำคัญตอนนี้ บ้านของเราเนี่ย เป็นหนี้เป็นสิน กับเขามากมาย จนผมไม่แค้วผู้นี้ต้องออกมาหางานการทำบางทีก็ไปอาศัยบ้านเพื่อน บางทีก็มาอาศัยวัดอยู่ จนทุกวันนี้ เขาหาว่าผมไม่แค้วนึกเกาะวัดกิน วันนี้ผมไม่แค้ว จะไม่ให้ผู้คนดูถูก ผมไม่แค้วจะออกหางานการทำได้เงินสักก้อน จะกลับไปหาแม่และจะกลับไปหาน้องในวันนี้ หากอารมณ์ข่มใจ เงยเอยไม่เดินทาง ก้าวย่างเอิงเอยกลับเลือนเอิงเอยไม่เชือนแช่ เอิงเอยเจ้าเอย กลับไปหาแม่ กลับไปหาน้อง ถ้าได้งานการทำได้เงินสักก้อนก็คงจะดี เอิงเอยมีลอลีเอิงเอยพี่ลีพี่ไลเอิงเอยให้ท้อแท้ เชือนแช่เอิงเอยลำไรเอิงเอยไม่สมควรเอิงเอยเจ้าเอย
สุดแสนอนาถ ในวาสนา ชีวิต เกิดมา หม่นหมอง ขาดคนรักใคร ใครแลมอง สาวมี แต่มอง มนละไม แม่นั่งก้มหน้า น้ำตาตก สายเลือดในอก แม่เอ๋ย เสมือนมีกรรม เข้ามาเกย แม่สุดเจยหวั่นไหว อนาคต คงหมดค่า อนาถา ท้อแท้ ไรที่พึ่งพา เพื่อแพ้ ขาดคน เลี้ยวแล อยากไร เมื่อทุกข์กระหน่ำกำสนอง นั่งน้ำตาน้อง ช้ำใน
แม่
แม่
แม่เป็นห่วงอนาคตของลูกเหลือเกิน
แม่จ๋า ทุกวันนี้ ถึงเราสองคนจะเป็นหนี้สินกำนัน แต่ยังดี ที่ฉันยังมีแม่เป็นร่มโพร่มไทรให้ฉัน
เอ้ย แม่สงสารลูก ที่มีแม่แบบแน่หาอนาคตให้ลูกไม่ได้เลย
แม่จ๋า
คนอื่นเขามีทุกสิ่งทุกอย่างแต่แม่ก็ไม่สามารถจะหามาให้ลูกได้ ฉะนั้นทุกวันนี้ เรื่องที่กุ้มหนักเราเป็นหนี้เขามากมายนะลูกนะ ดอกดวงมันก็ท่วมหัวขึ้นไปทุกวันทุกวัน แม่กลัวว่าหากแม่เข้ามาทวงหนี้เราจะเอาเงินที่ไหนเขาละลูก
แม่จ๋าอย่าคิดมากนะ ถ้าหากว่า ฉันเคลือนี่ทำงานมาได้ ฉันจะผัดผ่อนกำนัน มีมากให้มากมีน้อยให้น้อย กำนันก็คงไม่ใจร้ายกับเราหรอกนะแม่นะ
ถ้าเขาฟังเราก็ดีนะสิลูกแต่ช่างเถอะนะลูกนะ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดแม่คนนี้จะคอยกีดขวางทุกสิ่งทุกอย่างหากแม้ว่ามีอะไรเกิดขึ้น ทำใจให้ดีนะลูกนะ
แม่เองก็เช่นเดียวกันนะ
ข้างในอะ มีใครอยู่หรือเปล่า ออกมาต้อนรับคนอย่างฉันหน่อยสิ
ปุ๊บก็มาปั๊บเลย ตายยากเหลือเกินจะทำยังไงลูกเครือ
แม่ เอาอย่างนี้
แม่ไม่รู้จะพูดยังไงถูกแล้ว
ช้าเหลือเกิน
แม่จ๋าใจเย็นๆก่อนนะเดี๋ยวฉันเคลือจะไปต้อนรับกำนันเอง
พูดเขาดีๆนะลูกนะ
เห็นบอกข้างในมี
จ้ะแม่
เพราะกำนันเป็นคนใจร้าย
ใครอยู่หรือเปล่า
เป็นห่วงลูกเหลือเกิน
พูดอยู่เมื่อตะกี้เนี่ย
บ้านนี้ไม่มีคนอยู่หรือยังไง
มาแล้ว เออ
ฮะ
อยู่จ้า
ไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องก็ได้ ไหว้พระเถอะจ้ะแม่หนู
ฉันไหว้กำนันนี่แหละจ้า
เป็นใครกันน่ะ
เออฉันเองชื่อว่าเกลือ เป็นลูกของแม่คล้ายนะจ๊ะ
ลูกของยายคาย
จ้ะ
ไม่นึกไม่ฝันยายคายจะมีลูกสวยขนาดนี้ แม่เธออยู่หรือเปล่า
เออคือว่า แม่อยู่นะจ๊ะแต่ว่า เออกำนัน
ทำไมเหรอ
จะเออเครือขออะไรสักอย่างได้ไหม
จะขออะไรคนอย่างฉัน
คือว่ากำนันจะพูดอะไรน่ะคือค่อยๆพูดค่อยจานะจ๊ะวันนี้แม่ไม่ค่อยสบายน่ะ
ฉันเป็นคนเสียงดังอ่ะ ให้ฉันพูดเบาได้ยังไง
เออคือคือคือฉันฉันเครือขอกันแล้วกันนะแม่ฉันแก่แล้วเดี๋ยวตกอกตกใจ
ก็นึกว่าเห็นแก่เธอฉันจะพูดให้เบาหลีลงมาวอลลุ่มสักหน่อยหนึ่งก็ได้ไหม
จ้ะจ้ะ
แม่เธออยู่หรือเปล่า
อยู่จ้ะ
ฉันเข้าเลยได้ไหม
เชิญเลยจ้ะ โอ้ย
สวยดีนี่
ไม่รู้ว่า ลูกจะพูดกับเขารู้เรื่องหรือเปล่า
เอกขาย
ฉันไหว้ด้วยจ้ะ
กองไว้ตรงนั้นแหละ เห็นหน้าคนอย่างฉันเนี่ย ถึงกับตกอกตกใจเลยหรือไง
พ่อกำนันจ้ะเป็นธรรมดาที่เจ้าหนี้เข้ามาถึงบ้าน